วันนี้นะคะในคลิปนี้ก็จะเป็น TGAT3 นั่นเองนะคะโดยจะมีชื่อว่าสมรรถนะการทำงานในอนาคตค่ะไปดูโจทย์กันเลยข้อที่1อันนี้นะคะเลิศสายฟ้าเห็นไหมทุกคนสถานการณ์อย่าลืมนะข้อสอบนี้เขาจะมีอะไรมาให้สถานการณ์ มาให้ถูกไหมแล้วเราต้องเลือก ข้อที่เหมาะสมที่สุด ถูกไหมลูกซึ่งครูจะบอกเลยว่าข้อนี้ไม่ได้ยากเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าลูกเราต้องใช้หลักการอ่านคิดวิเคราะห์จะได้ไหมลูกหลักการอ่านคิดวิเคราะห์ที่เราได้รู้กันมาในหลักสมรรถนะย่อยนะคะอ่ะไปค่ะสายฟ้าเป็นทายาทส่งออกทุเรียนในภาคตะวันออก ปีนี้ผลผลิตทุเรียนออกมาเยอะมากเลย ทำให้ราคารับซื้อทุเรียนหน้าสวนลดลงอ่ะนี่คือปัญหาแล้วถูกไหมนี่คือปัญหาแล้วการที่เราได้รู้ถึงปัญหาที่แท้จริงเห็นไหมเรารู้ปัญหาแล้วเห็นไหมราคารับซื้อทุเรียนหน้าสวนลดลงจากที่เคยขายได้กิโลกรัมละ100 บาทกลายเป็นเหลือเพียง50 บาท สายฟ้าจะทำอย่างไรเห็นไหมคำถามคือสั้นมากสายฟ้าจะทำยังไงคือไอ้คำว่าจะทำยังไงเนี้ยมันจะตอบตามแบบว่าความคิดตัวเองไม่ได้ทุกคนจะต้องยึดหลักอะไรลูกทุกคนเข้าใจละบูลาดมเห็นไหมกลับอีกแล้วเข้าใจละบูลาดมสร้างแบบจำลองทดสอบเราจะต้องมายึดหลักนี้แล้วทุกคนจะต้องอ่านแล้วจินตนาการว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ทุกคนเขาเข้าใจปัญหาแล้วเขาระบุปัญหาแล้วเขาต้องหาทางในการแก้ปัญหาถูกไหมลูกนี่คือปัญหาคือเรารู้ปัญหาแล้วลูกเราจะต้องหาทางออกค่ะ ขั้นตอนนี้คือการหาทางออกหรือหาทางแก้ปัญหา ถูกไหมซึ่งอย่าลืมนะลูกเรากำลังเรียนเรื่องอะไรการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมจำคำว่านวัตกรรมเอาไว้เป็นหลักเลยค่ะทุกคนค่ะจำเอาไว้เป็นหลักเลย 1. มันจะต้องเป็นสิ่งใหม่ นะลูกนะแล้วมันก็จะต้องแตกต่างค่ะเห็นไหมทุกคนนี่คือสิ่งที่เราจะต้องยึดหลักในการทำข้อสอบได้นวัตกรรม 1 คือสิ่งใหม่ 2 คือแตกต่างดังนั้นเราควรเลือกข้อที่ดีที่สุดทุกคนคะ 1. นำทุเรียนมาแปรรูป เป็นทุเรียนทอดบรรจุซองขายโดยให้มีรสชาติที่หลากหลายไม่จำเจอุ๊ย ข้อ 2 เน้นปริมาณการขายโดยลดราคาลงมาสู้กับคู่แข่ง 3. นำทุเรียนมาแปรรูปให้คล้ายกับของคู่แข่งและทำรายการส่งเสริมการขาย 4. ขายราคาเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเพราะมั่นใจในคุณภาพของทุเรียน อุ๊ยแรงมากทุกคนคะเราต้องเลือกข้อที่เป็นการหาทางออกและการแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุดโดยอ้างอิงกับคำว่าการสร้างคุณค่าและนวัตกรรม นวัตกรรมต้องเป็นสิ่งใหม่และแตกต่างข้อนี้ตอบอะไร เก่งมากค่ะทุกคนตอบข้อหนึ่งเลยปัวปัวเห็นไหมมันตรงกับหลักการคิดของข้อนี้ที่สุด